ภูทับเบิกค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ภูทับเบิกแล้วค่ะ อลังการมากทุกคน ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ พวกเราได้การต้อนรับจากเจ้าของที่พักเป็นโชว์พิเศษ ขี่มอไซค์ขึ้นลงเนิน <laughs> ภูทับเบิกค่ะ ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะทุกคน ที่ภูทับเบิก
วันนี้ไงละมีเมนูเดียว
ฉันว่าวิวหม่องนี่สวยคือจั่งวิวจากประเทศสวิตเลยค่ะพี่น้อง
นู่นได้คือหมุน
โอ้ย ข้ามทางม้าลายครั้งที่หนึ่ง <laughs> ทำทาไปซื่อๆนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> และนี่ก็คือที่พักของเรา มันมันดีต่อใจตรงอะไรรู้ไหมทุกคนมันเป็นโดม ค่ำคืนนี้ของเรานะคะ หมูกระทะนะคะ เตาพร้อมนะคะ เตาเราก็พร้อมค่ะ บรรยากาศยามค่ำคืนค่ะ ที่มองเห็นอยู่จะเป็นวัดป่าภูทับเบิกค่ะทุกคน มองเห็นด้านล่างสูงมากเพื่อนๆ ที่พักของเราค่ะ ที่พักของเราจะเป็นโดมๆนะคะทุกคน นี่เลยคือที่พักของเรานะคะ เลิศแบบนี้นะคะทุกคน ได้เวลาสนุกแล้วสินะ
ไอติมร้อน
เรากำลังทำอะไร
เราทำจากเนื้อจากบางนั้น
มาดูไปพร้อมๆกันค่ะ
ย่างย่างย่างลูก น้ำแข็งมันตกนี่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 เอากลับที่นี่แทน แทนแทน แทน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 อันนี้ของอ้วนใช่ไหม ใช่ปะ อย่างนี้
<laughs> เราเป็นทีมนะคะ ทีมหนึ่งพักก่อนทีมนี้ก็กะดึกไปนะคะ ปิ้งย่างไป
นี่ไอติมร้อน นี่สูตรจากวังเลยนะเนี่ย
ว่าไงนะ ให้ดูหน้าเชฟนะคะ
ไปไป
ให้ดูหน้าเชฟใกล้ๆนะคะ ไม่มีสิวไม่มีริ้วรอยนะคะ
มีแต่ฝ้า
แล้วก็นี่ อันนี้ผู้ช่วยเชฟ ชิมเยอะ ชิมเยอะไปหน่อย ชิมเยอะไปหน่อยค่ะทุกคน
อ่ะดูหุ่นผู้ช่วยก่อน ดูหุ่นผู้ช่วย
แพ้เหรอ
ชิ
แพ้
ดู
วๆ
ดูหุ่นผู้ช่วยกับหุ่นเชฟดิ เชฟทำอย่างเดียวเชฟไม่กิน อ่า นี่ นี่คือสูตรไอติมร้อน
ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เบิกทับภูค่ะ
อ่ะส่วนผสมหลัก ภูทับเบิก
ตึงโป๊ะ
ต้องให้ย่างให้ข้าวเหนียวมันหอมก่อนแล้วเราค่อยใส่
ชิลมากทุกคน มีมีห้องเดียวนะคะ แบบพิเศษแบบโดมนะคะ แบบโดม นะคะทุกคน
เก็บทำไมมันมันเสียบไม้ไม่ไม่ไม่
โอเค เราขอปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันนะคะ มาเลยจ้าพี่น้อง มากินข้าวจี่นำกันจ้า ข้าวจี่อยู่ภูทับเบิกจ้าพี่น้อง ไทยเพชรบูรณ์เพิ่นว่า
ติมร้อน
ไอติมร้อนจ้า ไอติมร้อน
ติมร้อน
เช้าวันใหม่แล้ว อากาศดีสุดๆค่ะทุกคน แอปเปิลก็เลยมาขอถ่ายคลิปตัวเองกับมุมนี้สักหน่อยนะคะ ก็เตรียมพ็อปเสื้อผ้าไป เข้ากับวิวสวยๆได้ดีทีเดียวค่ะ <laughs> แล้วก็ซูมขึ้นไปที่ที่พักของเรามีเพื่อนๆให้กำลังใจอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ <laughs> พุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย มักมุมใดกะ ตั้งกล้องถ่ายคลิปตะของโลดเด้อค่ะเด้อ ง่ายอีหลีสะดวกสบายไม่รบกวนเพื่อนนี่ ข้ามทางม้าลายรอบที่สอง <laughs> มันเป็นพ็อปเด้อค่ะเด้อ แล้วก็มาสะดุดตาที่ธงลาวอันนี้
สวยมาก ตกแต่ง
คือจึ้งมาก
เข้ากับสีฟ้า
จึ้งอกจึ้งใจ
นี่คือที่ทานอาหารเช้า
มันเข้ากับท้องฟ้าแหมทุกคน แล้วก็สีเขียวมันก็เป็นธรรมชาติเนาะ
เช้านี้ที่ภูทับเบิกค่ะ
สีเขียวสีฟ้าสีขาว สีธรรมชาติยืนหนึ่ง มาแอบดูซิเช้านี้มีอะไรกิน
ที่พักน่ารักมาก บริการดีมาก
อันนี้เป็นที่ทานอาหารเช้า แล้วก็วิวของประเทศสวิต ไม่ใช่ ที่นี่ภูทับเบิก <laughs> เลิศสาว <laughs> จ้างอีหยังพี่น้อง เบิ่งเปียง เห็นหม่องใดงามก็ตั้งกล้องถ่าย <laughs> ตามภาษาผีบ้าแล้วค่ะพี่น้อง เฮ็ดไปโลดเนาะ บ่ได้ยากหมู่ยากพวกดอก อัดเองถ่ายเอง นักเลงพอ <laughs> หลายรอบแน่จักน้อยค่ะพี่น้องหมองนี้มันงามจ้า <laughs> เสร็จแล้วก็ถ่ายภาพคู่กับป้ายที่พักนิดนึงนะคะ อันนี้ก็วิวตรงนี้คือเลิศมาก พวกเราก็สั่งกาแฟโดย อ่า บาริสต้า อาจารย์ชุติการ แล้วก็ดิฉันก็นอนชิลไป คืออากาศมันฟินมากทุกคน ปรากฏพวกเราเอาอาหารเช้ามาทานที่พัก เพราะวิวมันสวย มันจึ้ง วิวอย่างนี้เลย แล้วดิฉันก็ถ่ายอีกทุกคน ถ่ายเก็บเป็นที่ระลึกถ่ายแล้วถ่ายอีกเนาะ มันก็คือมาครั้งเดียว แต่ก็อยู่ในความทรงจำของเราตลอดไปเลย โลกออนไลน์พุนนะพี่น้อง อัดคลิปแล้วก็โพสต์เป็นสตอรี่ของเราไว้ เป็นไงทุกคนจึ้งไหม จึ้ง พูนน่ะ <laughs> โอบกอดท้องฟ้าแล้วก็ธรรมชาติไปนะคะ นอนชมวิวแบบยาวๆไป ดีต่อใจคักแน่พี่น้องเอ้ย สุดจะบรรยาย เลิศ บอกได้คำเดียวว่าเลิศ ข้าวต้มข้าวใจมาแล้ว ให้มาส่งถึงที่เลย เพราะอยากแบบว่ากินสดฮอนๆไปแล้วกับเบิ้งวิวงามๆไปแหมค่ะ เลิศอีหลีค่ะพี่น้อง ถ่ายภาพบรรยากาศแบบช้าให้เพื่อนๆดูจากระเบียงของหมู่เฮา ตอนนี้ลุ้นมากทุกคน
สุดยอด
คุณครูปานคือเก่งมากนับถือล้อลอยเลยนะทุกคนล้อลอย อันนี้เป็นรถที่พวกเราเช่ามาเนาะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นเขาไหวไม่ไหว ซึ่งคนที่เคยมา
แกรู้มุมเห็นไหม
เออว่าแกต้องไปกลับรถตรงไหน
มืออาชีพค่าคอ ค่าค่าแบบ
ตอนแรกโบคิดว่าแบบจะตวัดขึ้นไปยังไงวะ
เอ อ ได้อีกครับ ได้อีก อีกครับ ได้อีกอยู่ครับ เยอะเลย พ่อ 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 โอเค ได้อีกครับ พ่อ อีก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 พ่อ อีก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 พ่อ มือหนึ่ง สุดยอดทุกคน โชคดีครับ โห พี่ปานเก่งมากทุกคน โอ้โห พี่ปานเก่งมากทุกคน สุดยอด ไม่ใช่อะไรคือตรงเนี้ยทุกคน เนี่ยล้อเหินนะ เก่งมาก
ไล่ทิวตะวันครับ
เอากดไล
กดไลค์กดไลค์
ค์
แวะมาไหว้พระ ที่วัดป่าภูทับเบิกก่อนเดินทางกลับกรุงเทพค่ะ
วัดป่าภูทับเบิกค่ะ
พุทธค่ะรูปปั้นจำลองเทพยดาต่างๆนะคะและบูรพา เชิญนะคะเข้ามาขอพรด้านในที่แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ค่ะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของผู้มาปฏิบัติ
ด้านในโบสถ์สถานที่กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สวยงามมากทุกคน สีทองอร่าม
นะคะตามจุดต่างๆภายในบริเวณวัดให้เป็นระเบียบสวยงามต่อไป
บนยอดเขาค่ะ พระธาตุ ภูทับเบิก วัดพระธาตุภูทับเบิกค่ะ เราอยู่บนยอดเลยค่ะ อุทยานแห่งชาติภูหินล่องกล้า ยี่สิบสี่องศาค่ะ ภูหินล่องกล้าค่ะ อุณหภูมิตอนนี้ครับผม อุทยานแห่งชาติภูหินล่องกล้าค่ะ จุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะ
เรากำลังจะเดินทางลงเขากลับไปที่พิษณุโลกถึงพิษณุโลกแล้ว แวะมา
เมืองพิษณุโลกค่ะ
สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดพิษณุโลก นั่นก็คือ มาไหว้พระพุทธชินราชนั่นเองค่ะทุกคน ตอนแรกก็คิดว่าปิดแล้วทุกคนแต่ด้วยความโชคดี พวกเรามาทันเวลานะคะ
โชคดีมากค่ะ ยังไม่ปิด
มีโอกาสได้เข้าไปสัก่การะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นี เรามาถึงแล้วค่ะ
ข้างในกันค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ได้มาที่นี่นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการเดินทางโดยสวัสดิภาพของพวกเรา ขอบคุณที่ได้มาพิษณุโลกอีกครั้ง
ถึงโดยสวัสดิภาพค่ะ
แล้วเราก็เอารถมาคืนที่สนามบินพิษณุโลก
ขอบคุณค่ะ
ก็ถ่ายให้ดูเกน้ำมันนะคะ
คืนแล้วค่ะ
แล้วก็เอากุญแจมาหยอด
คืนแล้วนะคะ
ใส่บล็อก เรียบร้อยจบทริปค่ะ <laughs> คืนเรียบร้อยค่ะ คืนรถเรียบร้อยนะคะ